เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup
สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีเริ่มพรุ่งนี้โทรฟรีแปดสายด่วนแก้โควิดรัฐมนตรีชัยวุฒิขอบคุณกสทช.และเครือข่ายมือถือร่วมมือช่วยยกเว้นค่าบริการช่วงสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาทีกรมการกงสุลเปิดระบบลงทะเบียนล่วงหน้าฉีดวัคซีนแก่ชาวต่างชาติหกสิบปีขึ้นไปในไทย สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสามนาทีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมอบนโยบายบสย.เร่งช่วยค้ำประกัน เอส เอ็ม อี เข้าถึงแหล่งเงินช่วงโควิด ล่าสุด สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีกองบัญชาการตำรวจนครบาลจับฝ่าฝืนเคอร์ฟิวอีกสิบสามรายเรียกตรวจ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ราย
เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup